พื้นที่ตรงนี้ ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงแต่ผมอยู่ได้โดยมีรายได้จากการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกข้าวมาเกือบ20 ปีแล้วครับ จุดนี้จะอยู่ห่างชุมชนประมาณกิโลหนึ่งซึ่งมันไม่มีบ้านคนไฟฟ้าจะเข้าไม่ถึง คือส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งเรามีพื้นที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เรามาทำเรื่องของการเกษตรเริ่มแรกๆก็จะเริ่มทำแหล่งน้ำตามทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พระราชาเริ่มปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ ที่เป็นไม้ยืนต้นซึ่งบางต้นเนี่ย20 ปีแล้วผมปลูกเนี่ยนะมันก็ธรรมชาติมันก็เริ่มสมบูรณ์ เริ่มให้ระบบนิเวศที่ดีนะแล้วก็ปลูกไม้ผลความสุขตรงเนี้ยมันผมว่ามันหาได้ยากข้าวนี่เราก็ปลูกไปกินเองไม่ใช้สารเคมี พอเราทำเยอะๆขึ้นเนี่ยจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าดังนั้นมองหาแหล่งพลังงานก็คือที่ใช้ตรงนี้คือโซลาร์เซลล์เราลงทุนครั้งเดียวต่อมาเนี่ยเราไม่มีค่าใช้จ่ายเลยมันช่วยแทนเรื่องของไฟฟ้าปกติได้เลยครั้งแรกก็ลงทุนก็ประมาณ 40,000 กว่าบาท นะทั้งบ้านแล้วก็พื้นที่เกษตรส่วนใหญ่ก็จะดูดน้ำมาใช้รดต้นไม้แล้วก็ให้ความสว่างกับพวกสัตว์เลี้ยงของเราอย่างเรามาสูบน้ำด้วยน้ำมันเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงมากนะแต่พอมาใช้นี่ปั๊บเนี่ยประหยัดไปได้มากเลยต้องใช้น้ำไม่งั้นหน้าแล้งเนี่ยฝนไม่ตกเลยต้นไม้เราไม่ให้ผลผลิตละเหี่ยว เนี่ยพอมีน้ำช่วยปั๊บเนี่ยมันอยู่ได้ไปถึงหน้าฝนสูบน้ำเนี่ยจะมี มันมีพื้นที่เกษตรอยู่หลายไร่เนาะ ก็บางส่วนเราก็แบ่งพื้นที่เพราะไอ้ปั๊มของเราเนี่ยมันเป็นปั๊ม DC ที่เอาไฟจากแบตเตอรี่ที่มาจากโซลาร์เซลล์ไปเก็บนะแล้วก็จะใช้ปั๊มขนาดเล็กเป็นจุดๆไปเพราะว่าแรงดันของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ไกลมากแล้วก็มีประมาณ3ที่3จุดนะตัวบ้านอีก1จุด แล้วก็จะสูบไปยังทิศทางที่เราต้องการ
กว่าจะได้มาจุดนี้ก็ลองผิดลองถูกก็เปรียบเสมือนห้องทดลองอะครับคือทั้งระบบในนี้คือเป็นห้องทดลองทั้งหมดเลยก่อนหน้านี้อาจารย์พลังงานที่อาจารย์จะใช้จริงๆคือน้ำมันตอนนี้ลิตรประมาณ30 บาท 5 ลิตร น่าจะได้อยู่แค่อาทิตย์เดียวครับก็คือถั่วเฉลี่ยอาทิตย์ละ150ก็เยอะพอสมควรครับแต่ปัจจุบันเนี้ย มลพิษก็ไม่มีเสียงรบกวนก็ไม่มีน้ำมันก็ไม่ต้องเติมก็มาใช้ระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดรวมไปถึงใช้สำหรับที่อยู่อาศัยด้วย
ที่พักเนี่ยเกือบจะทุกอย่างเลยนะ แสงสว่างทุกอย่าง นะพัดลมทีวีดูได้หมดครับแม้แต่เครื่องมือช่างเนี่ยก็ใช้ได้หมดยกเว้นคือเครื่องปรับอากาศกับอะไรที่ใช้ความร้อนเยอะๆเนี่ยจะกินไฟมากถ้าพลังงานตัวอื่นเนี่ยผมว่าค่าใช้จ่ายสูง
เกษตรกรที่ขาดไม่ได้ก็คือระบบน้ำมันกับไฟฟ้าถ้าไปตามทุ่งนาในเขตแถวนี้บางจุดก็จะเป็นปั๊ม submerse ถ้าปั๊ม submerse ขนาด2นิ้วแล้วใส่นาประมาณสัก15ไร่เนี่ย ค่าไฟไม่ต่ำกว่า 6,000 บาทแน่ครับพี่ต่อเดือน ปั๊ม submerse เนี่ยก็จะใช้แผงอยู่ประมาณ8แผงค่าใช้จ่ายในการติดตั้งทีแรกอาจจะเสียประมาณ 35,000 40,000 ซึ่งเขาทำนาถ้าเขาลงทุนตรงนี้3ปีแรกเขาอาจจะต้องควักทุนที่เขาจะต้องจ่ายไปก่อนแทนที่เขาจะแบ่งจ่ายเป็นรายเดือน แต่หลังจาก3ปีไปแล้วเขาจะไม่มีค่าใช้จ่าย จะไป service บำรุงรักษาทีก็ประมาณปีที่6ปีที่7ยังไงก็มีกำไรอยู่ประมาณ3ปี เบื้องต้นก็คือขั้วไฟที่ใช้เพราะว่าโซลาร์เซลล์เป็นระบบแบตเตอรี่จะมีบวกกับลบถ้าต่อขั้วบวกลบถูกก็คือทุกอย่างก็คือจบกำลังเนี่ยมันถ้าเราไปซื้อในอุปกรณ์นั้นๆนะครับสังเกตดู ข้อมูลในอุปกรณ์นั้นๆน่ะมันจะมีบอกเลยครับว่า กี่วัตต์ กี่โวลต์ใช้ไฟเท่าไหร่รวมไปถึงแผงแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดมันจะมีรายละเอียดบอก
ครอบครัวผมเนี่ยจะชอบเรื่องของธรรมชาติมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยอากาศดีประหยัดไปเยอะเพราะเรามีภาคเกษตรที่จะเอาผลผลิตมากินมาบริโภคแล้วก็ขายได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยพวกนี้เป็นรายได้เราได้เลี้ยงปลาสมบูรณ์ได้ตรงนี้มันก็มาจากพลังงานนี่แหละ
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด